สวัสดีครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายรีโมทสำหรับเครื่องเล่นคาราโอเกะฮาร์ดดิสก์ยี่ห้อ AJ นะครับ เดี๋ยวมาดูชื่อรุ่นกันนะครับ ชื่อรุ่นก็คือ AJ TR สามศูนย์ห้า T นะครับ นี่คือชื่อรุ่นของรีโมทคอนโทรลนะครับ ใช้สำหรับเครื่องเล่นคาราโอเกะฮาร์ดดิสก์ยี่ห้อ AJ นะครับ เป็นคาราโอเกะที่มีบรรจุเพลงไว้ในฮาร์ดดิสก์แล้วก็เอาไปร้องรำทำเพลงกันเล่นๆนั่นเองนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงนะครับ นี่ครับมาดูแสงอินฟราเรดก็ยังออกดีอยู่นะครับ ถ้ารีโมทเราใส่ถ่านเข้าไป ถ้าเอามากดใส่กับกล้องโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ ถ้ามีแสงออกมาแบบนี้ ก็แสดงว่ารีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเอานำไปใช้กับรุ่นของมันที่ถูกต้องนะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าการทำงานแสงอินฟราเรดก็ยังออกอยู่นะครับ นี่คือรีโมทสำหรับคาราโอเกะฮาร์ดดิสก์ยี่ห้อ AJ นะครับ รุ่น ที อาร์ ขีดสามศูนย์ สามศูนย์ เอส ที หรือ สามศูนย์ห้า ครับดูดีๆก่อนนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวซูมมาดูนะครับ อ่า สามศูนย์ห้า ที นะครับ สามศูนย์ห้า ที นะครับ ที อาร์ สามศูนย์ห้า ที นะครับ เป็น AJ เครื่องเล่นคาราโอเกะแบบฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่มีเป็นฮาร์ดดิสก์ที่มีคาราโอเกะในตัวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นี่ครับกดปุ่มก็จะมีแสงออกมาแบบนี้ ก็แสดงว่ามันยังทำงานดีอยู่นะครับ ตัวนี้ขาย ห้าร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เด็ดชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ